ยาดียังเลยมาขายบ่
ของ
ยาเตียงเอามากินเดี๋ยวจะพอกกระเพาะ
อาเตียงเพิ่น ทูจ้า ไอ้ทูจ้าเด้อวาสนาทูจ้างามเด้อลูก สบายดีป้าลุงเด้อ ผัดเพิ่นอยากเฮ็ดนี่ก็จ้าเลยได้ อู้ตุ่มเพิ่นว่า
ตู้ไว้ด้วย
อาจารย์บอกไว้นะ เปิดเปิด อ้ายอะทูจ้าได้ไหมลูกทูจ้างามแน่ สบายดีป้าลุงเด้
ชนะแว่นนี่แว่นงามนี่
อนะแม่
ใช่บ่แว่นนี่
มักแล้วหาตะเกานะ โอ้ตัดหน้าตัดผมก็จะเป็นเข่ากับโคตรเนาะโยมถ้าพอตัดมันก็คือจอยเนาะเฮ็ดแหลมๆแบบนึงแหละพอตัดแล้วเลย
ไปเพียไป
อืม อ่ะป้าลุงเลย
ใช่บ่
วาสนามาเล่นน้ำน้องเจนนี่เจนนี่รับ
โอ้หันหันไปหาท้อง
จ้าเอใช่ใช่ใช่หันหน้ามาดู หันหน้ามาใส่ใส่แว่นให้อาเบิ่งเนี่ย
เออค่ะว่า
จ้ะ
กินได้พี่ด้วยนะ
ใส่ ใส่แว่นให้ไปตู้เบิ่งเนี่ย
ใส่แว่นกินไหมพี่ด้วยค่ะ
ให้ตู้บ้างไหม
บ่
บ่
ปะเลย
มันทายตาซะลูกเอ้ย
ไปเอานมปะเอานมปะ
เออเออมามาแม่ใส่ให้ให้แม่ใส่ให้
ฮะ
ปะ ไปเด้อ
เอา
อืม ไปไป
มาแม่ใส่ให้มา มาของเอื้อยโอ้ยจะแก่วันนี้
มาเล่นน้ำเวยบิวเวยบิวก็ให้
ปะไปเอานมปะนมปะ
ขี่หลังแม่ไปพู
เอานมเพิ่นปะ
ให้แต่กูมากูมาแต่ชโนก็เห็นไห้หยวดหยวด
อ๋อจะมาที่ชโนวะ
อืม
เอาอย่าเหยียบน้องสิได้น้องนั่งที่กับมือน้องอย่าเหยียบน้องสิได้ ให้เด้อบัดนี้
มาให้อีกคนนี้อีก
เรียกร้องความสนใจเลย
เออให้บริจาคยาบริจาคเช่าได้เลยยั่วได้เลยก็อือเออทันได้
อืม อืม แบบว่า มันอยากแอบ
อืม
อืม
อยากแอบอยากอยากเรียกร้องความสนใจ
แม่บ่เพลงเฮาน่ะแม่
มือ
อืม
บ่เพลงเฮาน่ะ
เพราะว่ามัน
มันยากเลย
อืม
มือยากเลย
เรียก
อืม
แต่เก่ากับแพงกับน้องก็แพงอยู่แต่เก่ากับอยู่นี่
ร้องเลยวันนี้ อืม อันนี้อันวันนี้พอจะเย็บ
อืม
อยากเฮ็ดใส่นะแท้จริงอ่ะ
โอ้ยอย่าห้อง
แท้จริงอ่ะแพงน้องอยู่แล้วแหละ
ลูกน้องตู้เพิ่น
อืม
ใช้ระวังดูใช้ระวังดูใช้
เออ
ให้เว้นเว้นในตัวเอง
เบิ่งดู ใช้เบิ่งดู
แท้จริงอ่ะแพงน้องอยู่ดอกแต่ว่าแบบ
อืมอย่าเฮ็ดใช้แม่ชื่อ
มัน อยากเฮ็ดใส่
มันให้แม่มันก็ตะบานเนี่ยบ่
อืม อยากเฮ็ดใส่แล้วก็เรียกร้องคือเฮาเฮ็ดได้ <laughs> โอ้ยง่ายกะเฮ็ดประชด
อืม
เฮ็ดปัญหาอะไรยังคักนะ
บ้านนี่กับแม่ว่ามันแพงน้องพิงก็จะเครียดก็ให้
อืม
ใหญ่ฉันนี่ผู้ดีกำลังจักกำลัง
อืม
มันจับควงเลย
จักกำลังจื้อช่วงนี้อ่ะ
กำลังเครียด
ให้กิ้งกันดอกดอกแม่มันย่อไม่ใช่กูเอาย่าได้ไหม กูอยากเห็นนะว่ะ มันเห็นไปสั้นเงือดไม่เงือดตอกน้ำทำแหละว่ะ มันให้มันเช่าบ่เช่าที
ใช้ใช้แว่นดูบัดนี้
คันคันผู้ใดให้เนี่ย
ผู้นั้นยั่ว
เบอร์ผู้อื่นยวงได้ได้ไหน
อืมผู้ใดให้ผู้นั้นยั่วอันนี้คือกันเลย
เออมันเครียดอยู่หันแหละเครียดอยู่หันแหละ
เล็กน้อยเลยเดี๋ยวนี้จะมันเป็นอย่างแบบชี้เลย
จะมาคือนี่คือการทำข่อยให้มันจะเท่าข่อยยั่วไง
อืม
ถ้าขอโทษ
เช้านี่นะ
อืม
ถ้าขอโทษจังเศร้า
จนเช้าขอโทษแม่ขอโทษยังไงสินะ
คันให้อย่างอื่นนะฮะยัวเช้าคันนี้เช้า
คืออื่นโบโบแล้วบัดนี้
ถ้าถ้ามันให้มันให้เฮาเมื่อนั้นน่ะมือเฮาอุ้มหนีแม่มันน่ะ
อืม
เฮาโทรไปโทรศัพท์มันยังบ่หันหน้าใส่เฮา เบิ่งขนาดซ้ำนี่นะ
อืม
วาดวาดจังกันเดียวเบิ่งเลยกับปัดถิ่มเดียวเบิ่ง
แค่ไหนเนาะ
ให้อาบ่ล่ะแม่เพิ่นว่าแม่ขอโทษแล้วก็เอาตีนเอาหยังยัดเข้าปากแล้วบัดนี้หัวแล้วบัดนี้
การสิเว้าผัดบ่เช่าดีโดนะจักเข้าข้างบ่เข้าข้างเด้
อืม อืม
มันบ่ได้จังนึงก็ย่าแล้วเฮ็ดได้สะใจเขาจังน้อยให้เต็กเด้ มันบ่คือใจเฮาติ
ก็คือเขาคือกันกับ เอฟ ซี ว่าว่าเขาตามใจทิศนะถ้าจริงไผสิตามใจมันน่ะ
จ้านี่ค่ะ
ไทยก็สอนลูกสอนเต้ามันดีเบิดทุกคนนั่นแหละมาถามมันบ่นั่น
อืม ถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดได้เฮ้ย ทุจ้า ทุจ้าเออว่าอยากเฮ็ดถ้าบ่อยากเฮ็ดก็เอ้ยให้เจ้าอีกแล้วนี่ก็ได้
อืม
มักได้เก้าอี้นี่นะ
ช่องโตเลยฮักตัวนึง
เก้าอี้เพิ่นใช่ลูก ใช่
เพิ่นจะถงยางน้อยแม่กูได้ใส่ลูกบางนี้แม่นเทียนะ
ลูกไปลูกลี
ดีว่าให้พ่อไปเฮ็ดใบยั่งยืนจังน่ะ
เออ อ่านั่งใช้แว่นนั่งใช้แว่นนะ นั่งใช้แว่นให้ไปตู้เบิ่งดู ใช่
แม่นี่บ่ใส่แว่น
แมน
หรือว่าทางนี้ลุงๆนะ
เอ้ยกำปูเนาะลูกเอออ่ะเต้นเต้นเต้นให้ไปตู้พักเบิ่งดูฮะ
นายยางมากด้วยนี่ยางมาก
เออ
หน่อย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 เดี๋ยวจับปูดำขยำปูนา <laughs> จับปูดำขยำปูนา เดี๋ยว
เสียงเพลงกับคักเต้นะ
จะเหยียดไหมลูก
อืม
ถ้าสิเหยียดฮะ
หัด
สิ
หัด หัดยังร้องเพลงยังบ่จบอยู่เลยทางนั้นน่ะ
ชอบเลย
ฮะ ร้องเพลงยังอ่ะนะ
ไม่ทราบได้ค่ะได้หายเที่ยง
ตัวแฟนว่าจังใดบ่จังน่ะ ฮะ แม่ว่ะ บ่แม่นตัวแฟนว่าจังใดครับ แม่ว่ะ เห็นบ่ฝุ่นน้องเจนนี่นอนบิดเบือนบิดเบือนอยู่ ไปยั่วนะแม่ไปยั่วเอ้ยนะ
ใช้ใช้กินแม่มันได้เฮ้ย
ย่างแปวไว้ย่างแปวกบไว้
เฮ้ยอีกินแม่มันได้นี่
เอาให้ฝนตกบ่
ฮึเปิดมาเฮ้ย
อืม ย่าง
ยางมาลูกมา
ได้กินแม่มันบ่
ย่างแปวกบไว้แล้วไว้
แม่มันบ่ลูก
ย่างไว้เฮือนด้วยบิวกวาง
นาแม่ลูกแม่นะ
ย่างด้วยไว้
บ่ได้เอาแม่มันอยากไปนะแม่คุณเด้
คุณน่ะ ให้กลัวเมซี่ผู้ เมซี่ช่างผู้ เมซี่ย่างให้พร้อมเมซี่นะ ช่างเด้นี่ นั่ง
นั่งดี
ดับเด้งดับเด้งอยู่
นั่งดี
<laughs> ไปเด้อ
มันบ่เข้าสูตรกับเราแล้วก็บ่อยากนุ่งเด้
อืม
เออ
อย่างเด้อคักอ่ะมันคักอ่ะ
เอ
อืม
อย่างมาลูกย่างมา
คักก็ยังไปไปอ่านกอไก่เอ้ยบิวไว้คุณน่ะ
พอดีจีสีของเอื้อยเมื่อกี้นี่มือแย่ครับผม
<laughs> ใช่ ไปแม่ไปขี่กบนะ เอากบมาขี่นะ เดี๋ยวมันอยู่ได้
ไงหลังนะลูกไงหลังนะหาลงมา ไงหลังนะ
ตัววันลูกตัวสียันจะบอกจำนี้นะ
ตกได้ลงตกได้
ฉันยืนเต้นผู้ว่าฉันสิย่านทำนี่นะ
เตะเลยเตะเลย
จะมีบ่เฮือนเจ้าบ่ได้มีได้แบบนี้นะ อือ เออไอ
เห็นเจ้าของอ่ะ
อืม เห็นเจ้าของ
เจ้าของ ตู้
เฮ้ย
ไอ้ไปขี่กบนะพู ฝนตกแล้ว
โอ้
อ่ะผู้อยู่กับคนตกป่ะอ่า
ใช่ ไอ้
จังสิตกต้มอ่ะนี่ว่าเลยเมื่อน่ะ
นี่ เฮ็ดแดดแล้วก็ฝนตกห้ามหัวนี่ช่างเป็นแท้นี่
แดดทนมั้ง
วายวายเนี่ยจอย <laughs> วายวายไปไปอะนะ
ไม่ไหวคนนะ
เอ้ยฝนตกห้ามหัวอันนี้ สร้างเดส่งหา
ลงมาลงลงมาเดี๋ยวสตกนะ
เฮ็ดขาบานๆจ้ะ หืม
อ่ะลงมาลงมา
วัฒนา
ลงมาขึ้นคือก้า
ของมากก็ อ่าใบก้นนั่งผู้ เปิดว่ามันคัก
เฮ้ย
กูสร้างเนาะ ไปได้ไปหามีตู้แวะ
พี่นะ
แม่นว่าตู้ฮะ
มา
เตี้ยคือกันแม่
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าย่างอะไรด
หามีตู้เด้อ ไปไปเอากระเป๋าอาไป
ิ ย่างอะไรดิฮะ
เอากระเป๋าอาเด้อ
ยุรีของคนอ่อนแต่เก่าเนาะดอกกระเด็นแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากัน
ซ้ำ
โอ้กระเด็นแล้วมัน
ย่าง
อืม
เราต้องย่างจะได้ ดึงของเพื่อนลูกดึงของเพื่อนให้ไปให้ได้
<laughs> อ่านดูอ่านดู
นี่ ตัวเสือนี่บอก กอไก่อยู่สูงให้กอไก่ กอเอ้ยกอไก่ กอไข่อยู่ในน้ำกอขวด
เว้าคือไอ้บิวว่าเป็นหยัง
โอ้
กอไก่หยัง
กอไก่
กอไก่ตื่นเด็กบ่
ขอไข่
จ้ะ
กอกอไก่ตื่น
ขอขวดขอควายขอคน
ตื่นแต่เช้าบ่หยังนี่ล่ะ
ขอระฆัง
ก็เป็นเบิดทำไมเนี่ยบ่
อ่า
มาถามบ่บ่จะว่าบ่
กอไก่อันปอปลาอยู่ในน้ำหยังนั่นนะ
ดึงของเอื้อยของเอื้อย
คอควายไถนาน่ะ
เอื้อยขานี่มันดิ่นมันดิ่นกบ
งองัวกินหญ้าอันว่ะ
เยียวยาที่ไข่
<laughs> ยอยาดีไข่
บ่มีกินปลา
อะ เออเออ
แม่
ว่าแมวกินปลาแล้วก็พอพึ่งอย่างพอพึ่งน้ำหวานอืม นานนะ อู้อู้กบตายแล้วเนาะ คน
ใช้แล้ว
ใช่บวิดอันเก่า น่ะบ่แม่นว่าสินั่งวะ พูด พูด
มันดื้อเลยกลัวลูกเลย
<laughs>
เอาตกแล้วบ่เนี่ยเอาตกแล้วบ่เนี่ยเอา
อืมอืม
เห็นว่าเจ้าของเห็นว่าเจ้าของอันนี้ นี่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  นี่ดีไหม
เห็นเนาะเห็นเนาะน้องนะ
เห็นว่าน้องเห็นว่าน้อง
เห็นเนาะน้องเจนนี่นะ
เห็นว่าน้องจ้าเดี๋ยว
น้องเจนนี่นะ <laughs> เห็นเนาะเห็นน้องเจนนี่เหรอเห็นน้องเจนนี่นะ
เห็นว่าน้องเหรอ เอาได้
ฮะ
เจ็บบ่ตำตุ่มแล้วเว้ย
นานน้องเจนนี่ไปป้าละ
ใช่
ฟู
พี่น้อง
ทางนั้นเอื้อยก็เอื้อยก็ถอดเสื้ออีกแหละนำไปแล้วฟู
เอ้าของมันอยากถอดอยู่
ถอดแล้วเอ้ยถอดแล้ว
อย่างนุ่งตัวนี้นะ
จนเท่าแล้วคุณแน่
ตัวนี้ก็อัน พ่อไปหาชอบตัวนี้ก่อน
อืม
ชอบตัวนี้นะแก้ชอบตัวนี้อยู่ลูกเบียแก้มันเข้ามาตัวนี้มาตัวนี้ มาไหมนะ
แอมบ่ได้ซักกันบ่
วาด ไปเอาเสื้อมาให้เอื้อยใส่แน่
เห็นแล้วดูมันแตกเฮ้ย
มีแต่เอายาแล้วให้กินเนาะ ยาดีกระเพาะได้
ติดขี้มิน
นุ่งเสื้อชื่อสิเจ็บสิปวดเลยเป็นหายนี่เว้ย
เฮ็ดดินเจอบ่
นุ่งชอบแบบแก้อ๋อ
เฮ็ดดินเจอ
เพิ่นจะถ่ายคลิปไปชื่อ
สาวหัวหลอน
ใช่สบายเนาะ
ไอ้อีหล่ากำแพง อีหล่ากำแพงอีแม่ นี่นะ
เออบ่ได้อะไร
เอาละ
อยู่สบายได้สะเนาะ
อืมอืมอะไรอันนั้นนั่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 น
โอ้นำบ่ได้
เฮ้ย
หน่อย
เราไม่เอาใจเล็กน้อยเอาใจได้มัน
อืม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  อ่า พูน
พี่พี่เอานี่มานี่เอ
อ่าเก่ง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 ลูกข่อยนี่
อ
เอาเสียงตามใจ
ไม่ได้เจอกันแต่โดนเลยเก่งขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ใช่แมมนะ
ใช่แม่มัน
ดูอ่านกอไก่ขอไข่ชูไม่อ้วนทั้งลูก
อันตาแม่ไม่เพิ่นแน่ตาแม่เพิ่นแน่
ใช่แมมนะใช่แมมนะ
ใช้ใช้ปลาใช้จ้ะ
ดีมันนอนนั่นคือบุโป่งนอน
อยากงู
เห็นว่าดีตาเมียน
ใช่แมมนะ
ตาแม่อยู่บนนอนแบบนี้
บ่มันกินอยู่จะพาไปใส่
ผู้ อยู่นอกคุณ
โอ้ย
เออน่ะนี่นี่
กินใส่ผ้าหันตัวน่ะสิกินใช่หรอก
อะไรเดียว
อ๋อ
ได้ยินเสียงอะไรก็เดียวอะไรทางนั้นกัน
เอาเอา
ได้ยีหรอกได้ยีหรอกอ่ะใจได้
เฮ็ดเอาอันนี้นะ
ขมกกระใจเว้ย
ถือถือไปน้ำอยู่ว่าไปโรงเรียนนะ
เอาไปแล้วไม่ใช่ป้า
ว่า
ถึงเงิน นอนแล้วนอนแล้ว
อืม
นอนแล้ว
<laughs> มันโหสิตายนั่นก็ได้
เย็นมากเลยกันเลย
<laughs>
นอนแล้ว
เลิศว่า
โอ้
ลูกก็ไปทางลูกพ่อก็ไปทางพ่อ
<laughs> เอ้ยก็ไปทั้งเอ้ย
อืม วันนี้น้องน่ะวันนี้น้องเห็นยังน่ะ
เฮ้ย
น้องมาดินมันโตได้นะ
ใจอานมปะเอาบ่ไปไปไป
เอาไว้เอาฮานามิไว้
ไปไป
เอาฮานามิไว้ให้นะ
ย่านกันตะกี้เด้ การเฮ็ดบ่ได้เป็นง่ายหรือบ่ย่าน
อันนั้นแล้วจังจื้อไว้นะเนาะ
ใหญ่ใหญ่เลยวะ จะความแบบ
ข้างในอันนี้กะ
กลัวมันนะมันนั่นก็จะไม่ไหวใช่หรอ
น้ำตาเขาง่วง
งอมันเฮาจือจือ
อย่างละ
จือ
ว้าเพิ่นว่าใช่เลย
อย่าง
ภาษาอะไร
เดี๋ยวได้ยังพังแน่นี่บิว เจ้าจะเจ้าเจ้าเจ้า
ฮะ
เอาดูก็ลูกดูหัวนอกนะฮะ
วัด
เก็บมาลูกเก็บมา
ทำไมแม่พี่
มึงแน่อันไปนะ อันไปนะ
ของของเจ้าก็มีนะเอาไว้ว่าใช้อันนั้นคือเห็นอยู่เมื่อวานนี่ เอาปั่นน้องหัวนึงลูก พาพาน้องอ่านด้วยจ้ะพาน้องอ่านดู
คือหลายหัวอยู่เยอะเลย
มีอยู่คนเขียนไว้อยู่ชื่อวาสนาก็มีจะคอยอีกมีอยู่ดิก็มีบ่
อยู่ดีเลย
โอ้ แต่ละคนมีปุ่ม
ท่านหายเปล่า
ของกันมีบ่
หาหายเตะยิงเนาะ
บ่เขามาให้เฮียนดอกทางเจ้านะ
อ้าวนี่จอยดูเกือบใช้วิว
โอ้ยของของเอื้อยไปคอคอเอื้อยไป
เบิ่งอยู่ลูกเบิ่งดูหาเบิ่งชื่ออยู่
เฮ็ดได้คอเอื้อยเฮ็ดได้
เบิ่งชื่ออยู่ เบิ่งชื่ออยู่
คอในเอ้ยบิวไปสิแม่บิวแน่น้องอยากดิน
บ่บ่ของเจ้าไว้ไป
ไปเอาให้มันในเงิน
โตก็มี
ไปอ่านไปอ่านให้มันเนี่ย
ชื่ออยู่ใช่ไง
บ่มีนะเจ้านะ
ตัวได้ค่ะ
ว่าในเฮาเองนี่นะ
อืมผู้ใดซื้อมาให้ วะผู้ใดซื้อมา
อันยาย
บอกไม่อ้วนได้ไหม
ยายบ่ลืมเลย
ป้ายัง
ยายจ๋าบ่อีหยัง
โอ้ยายจ๋า
นี่นี่ว่าว่าว่า
ยายจ๋าซื้อให้
เฮียมาเมืองของลูกเฮีย
อันนี้ของกูน้องบิวดี้นะ
โอ้
โอ้นี่นะเนี่ยอ่ะด้วย
อ้าวาดก็ได้หนึ่งหนึ่งนี่ซื้อกอไก่หนึ่งนี่
อ่าขอไก่ขอไข่นี่นี่นะ
อ่า
อย่าไปยากของน้องเด้อ
อันนั้นของน้องได้นะ
ของน้องนะ นี่มีชื่อพ่อนี่
ของน้องเนี่ยลูกตัวนะ
นี่ ของน้องวาจนานี่
อืม อ่า
เออของเพิ่นอยู่เอามาเออ
นี่ตัวนี้ของเจ้าลูกตัวนี้เอาเบิ้งเจ้าอ่ะ
ไปจังไหนเฮากับเมื่อแหละ
อืม
ได้วิวบ่ให้เล่นกะ
ยินน้ำกันนะวะห่านห่านบาดเนาะ
อืม ตอนตอนแรกว่าตอนแรกพาเอื้อยมาเล่นน้ำอ้าวแม่นพาน้องมาเล่นน้ำเอื้อย
ไก่ลูกไก่
เอื้อยเอื้อยบ่ให้เล่นน้ำกับเมื่อแล้วบัดนี้
ไก่ ไข่ ไก่ไข่
อีบิวก็เฮ็ดยากเขาสะโพกกับพอดีเขาเว้าได้อีก
อืม
ใหญ่ไหมฮะเนี่ย
อืม
เป็นผู้ชาย
เรื่องดีใจ
แต่งหน่อยเด้สิว่ามันง่าย บัดนี้เราใช้เสื้อผ้าชื่ออย่างเงี้ย
อืม
ว่าใส่ชุดนักเรียนมันยากโอ้มันยากก็แต่ใส่เสื้อมันเองพุ่นว่ามันสิว่าว่าชุดนักเรียนว่ะ
โยเอาแต่คือมือ
ใช่เช้านี่แม่กำลังสิพูดกระดูกมาใช่ไหมจ๊ะ
อืม
ไปไปส่งเงินไปอยากได้
ยัน ยันใจเลย
ไปเอาลูกไป
เอา
แม่ชื่ออะไรไป
เอาบ่บ่ นมปะ
อาหารน้ำมีอ่ะมันมากิน
คนให้เอื้อยโต๊ะเลย
อืม
จะงอกพวกคน ได้เหมือนกัน
อืม
เล่นเล่นนุ่มเจ๊
นี่หนูจะไปเอาเลย
เอาไว้ไว้ไปลงไว้
อ๋อเนี่ยนุ่มเจ๊นะ
บ่ได้เผาแต่ไปเอาได้
บี้แม่บอก
อยากได้ขนมแจ๊กนะ
แม่ แม่ไปเอา
แบบได้ขนมแจ็คนะ
แบบได้เบิ่งดูหามาเบิ่งดูหา
เอามาเบิ่งก่อนเดี๋ยวแม่อ้วนเอาไปให้
เจ้าบ่เคยเห็น
มันเอาถึงแล้วกูเป็นถึง
เดี๋ยวแม่อ้วนเอาให้ดอกมันเป็นอะไรขนมแจ็คนะ
เด็กมาดูไอ้
ไปไปลูกไป
หน้าตาเป็นได้ขนมแจ็คนะ
ป้าป้าป้าไปเอาเล็กแจ็คป้า ป้า
ถ้าอยากจะเจ๊นะ
เอานมป้าเอานมป้านมมา
ไปเอาดิ
นุ๊ก
ป้าพาน้องไปเบิ่งนั้นเป็นไปได้เล็กแจ็คอ่ะ
เออไปบอกน้องวาสนาในแบบได้แจ็คนะ
ป้าไปบอกน้องป้า
ไว้
แม่บี้ให้
มันเป็นไปได้หรอ
แบบได้ขนมแจ็คนะ
แม่หาบี้ให้แบบ
นี่น้องเจนี่หัวควัน
เนี่ยห้าตัวกับตัวข้าไปแหละ
เห็นใช่บ่ มัน มันมัดผมเล็กแจ็คใช่บ่
โอ
อือให้เด้อให้เอาโตมาได้
้
อืม
อืมพ่อเพิ่นบ่น่ะ
เออไอ้
โลแม่งของเฮาได้ลูก
เออ เออ
อืมเพิ่นให้
นี่นี่ขี้ตัวนี้ก็ได้นี่ให้น้องดิ่งเด้อเด้อ
อืมไม่
เอาให้น้องหลินนะให้น้องหลินนี่ซื้อ
ไม่ดินยังเลย
ป้า ตก
<laughs>
ที่แท้เดี๋ยวนี้นะ
ไปบ้านมาป้านั่นบ้านเลย
อืม
ได้ว่าจะได้หมู่ดิ
เมื่อบ่วัดเมื่อบ่
น้องน้องนี่แหละ
โง่น้อง
ป้า
น้องไงคุณจัง
มีเลย
ว่า
อืม
ยังเด็กอ่ะ
ไปแต่อยากมาเนี่ยเถื่อแท้อันนี้
น้องไงคุณ
เอ้ยเด้อ
ไปเถอะเงินเอาเข่าถุงหนึ่งเด้อเงินเด้อกับอีหยังวะลืมแหละบัดนี้ สิเมื่อแหละ
อืม มีอ้วนก็สิบ่มาใกล้บัดนี้ป้าป้าผิดก็ไปเที่ยวไอ้เต็กป้าโอ้นี่นั่น
อืมเพิ่น เพิ่นมีโมแหละเพิ่นเพิ่นมีน้องแหละเพิ่นบ่เอาไผแหละ
อืม
เพิ่นลืมเพิ่นแหละได้ตั้งแต่เพิ่นไปโรงเรียนนี่ บ่เอาไผน้องเพิ่นก็มีแหละ
นี่น้องมันก็ดิ
บอกน้องไงคุณจังมี
นี่
อืม
หน่อยเดินหน่อยกันเด้อ
ไอ้บาดนี้ หิงคักไปแต่ละมื้อ
เนาะ
ยังมาลูกยังมา มาลูก
เอาข้าวถุงหนึ่งเด้อข่อยเด้อกับไทย
น้องตั้งไข่ได้ด้วย
เออน้องยากได้ดอก
ย่องย่างเลยนะก็จะได้ตั้งไข่ย่าง
ไม่ได้
ฮะ
เลยนะ
ตั้งไข่แล้วยัง
เจ้าก็แล่นไล่ตัวพวกนั้นนี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
ฮ่ามันจะย่างมาหดตัวนะฮ่าฮ่า
น้องตั้งไข่
อ้าหลับตายเอ้ย
กลายจะตั้งไข่แล้วจ้ะ
ได้ จะหายที่โต
อืม
ฮ่าฮ่า
ฮะฮะฮะ
ฮะ ฮะเอ้าเอ้าอย่าชุกน้องเด้ออย่าชุกน้อง
ฮ่าฮ่า ฮ่า เอาไว้ก้อนลูกมันตามน้องเนี่ย
อืมไปไว้เหนือ
น้อง
ไว้นะไว้
ผมไปเออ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 
วาดมาพี่มาหาอาพี่ลูก
เอาไป
เฮ้ย
ป้าไปเอานมป้าเถอะป้า
อันนี้ก็ได้ของ
โอ้
<laughs>
พอดาวอะไรกัน
ภาษายังเฮ้ย
ไปย่างไปเอาขนมก็เฉเงินไปเฉไป
ด้วยอารมณ์ดีก่อน
ไปไวเนาะ
ด้วยอารมณ์ดีก่อนลูกอะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยหัวเข่าน่ะบ่เจ็บบ่
นี่ของพวก
นั่นแหละมันจังคานน่ะนะมันมันคานทันใจมัน
เออ
อัน
หาเรื่องกอไก่
ผัดอันยุริไปทางนั่งเนาะ
อย่าสีเด้อ
นั่งไปนะ
อ่านมือว่าอ่าน
ฉันเราเกตแต่งน้อยก็ไปนั่งเฮือน
ไปทางนั่งนี่อีนั่นนี่อียูรีน่ะ
อ่า
กอไก่
เอาก้นมันตับกระตับ
เอาก้นกระตับไปเฮือน
อืม
คอควาย
เกตแต่มันยังน้อยเฮือน
เห็นบอก
อ่านดูอ่านดู
เบิ่งเนี่ย ความมันนั่นเพิ่นนะเบิ่งเนี่ย
คนนะเพิ่นก็ได้
ไม่ชอบ
เดี๋ยวฉีกแล้วลูก
ชอบชอบคู่
สองคู่
ชาวครู
ชอบคู่
สาวคู่
เอาไว้ไว้ที่ค่ะ
ของชาวโคคนฝากให้ของชาวโคพ่อม
เออ
ของไม่อ้วนมีบ่
บ่มีเหี่ยววิว ไม่ให้ดอกเหี่ยววิว
อ่านหลังไม่หมดไป
ให้ไม่อ้วนแน่
เดี๋ยว
เอาจ้างเป็นแท้ ไม่อ้วนก็อยากเรียนคือกัน บ่ให้ไม่อ้วนนำบ่
เฮ็ดเฮ็ดคู่คู่นะฮะผมไม่กี่เลยฮะ
แบ่งไม่อ้วนแน่เจ้ากะ
ฮะ
พูด
มันไม่ว่าน้ำช็อตได้น้ำช็อตมา
มี มีทุกรูปแบบบ่
อย่าเฮ็ดลูกใหญ่อย่าเฮ็ดอีเยอะ ขายังวิ่งบ่อยนี่
อืม
ขายังอยู่นี่มีวัด
มันจืดไหมก้มลงหาเจออะ <laughs> เอ้ย สัตว์
สองรอบไปแล้วสองเพลงแล้ววันนี้
อันนี้ก็เวลาอุ้มเวลาอุ้มมันก็นอนชะแงบอยู่นี่ก็ได้
ออกมาลูกละวันนี้ได้เพลงยังวันนี้
ว่าว่าสิว่างไก่
เขียนนะลูก
สี่มือก็ได้รถแล้ว
เอซีเลยนะ เอาเขียนนะ
วัด แม่เอาขนมมากินนะลูก
เอาว่าลงแล้วอ่ะ หืม
เอามาเขียนไปลูกไปเขียนนี่เลย
จักรถจักด่าจักเด้ถ้ามองให้มัน
แพ็คของเลย
อาจารย์
เดือน
มาเฮือนเนี่ย
เดือนมาจาน ไม่สมองอยู่สักที
อืม ไอ้งออยู่เขาชมกันได้ว่าเฮ็ดขาบานๆเนาะ
หันลงให้แล้ว
นี่มาเบิ่งน้องน้อยนี่วัด วัดวัดมาเอาน้องน้อยนี่
ดูข้างอาวนะน้องน้องอาว
วาสนา มาพี่
กำลังอย่างหันมื่อนี้ได้ได้
ไม่ได้อยู่เลยเนาะ
น้องขอยังอยู่
ให้แน่
น้องยังอยู่
ให้แน่
น้องมีน้องเลยเฮ้ย
ยังไปยังมา น้อง
เออเนี่ย
นี่นี่ปูปูปู เอาปูไว้
เอาปูพัดผงกะหรี่ไว้
อืม อืมไม่กลัว
อู้ น้ำหอมตู้
อืม
เอา
เอาเกือบเจ้าแล้วลูก เก็บไปเก็บเก็บให้ไม่จอยไว้ไป
เอาว่าที่ลูกเกิดว่าที่มาไว้น้ำมูว่าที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 
ไปอีเถาน้ำนาวนีเลย
ประมาณนี้เออ
ว่าไปยังไอ้มูดินแต่ละมาเนี้ยปึ้งอะไรอะไรเนี่ยเอาไว้
อืม
โจมาเบิดเนาะ
เพิ่นหมูจับกะเล่นเอาติ บ่ให้เล่นหยังเบิดนี่เพิ่นว่า
พี่พี่เออ
เฮามีน้องอยู่อ่ะ
อืม
บ่ต้องหายไปมามีน้องอยู่
บ่ให้เล่นหยังเบิดเลยเพิ่นว่า
วันนี้ว่า
เฮ้ยมาเอาน้องน้อยพี่มึงอย่าให้มันเด้อบุญน่ะเด้อ
บ่ให้พี่
อืม
มาพี่ลูกมาพี่
มาพี่
แม่จอยอยู่พี่แล้ว
ย่างมาขาใหญ่ๆเจ้าน่ะ
มาแม่
หวีผมหวีผม
มี
หวีผม
บีอ่ะบีผมดู
แม่
พี่พี่พี่แม่จ้าพี่
อย่ามาเขียนปึ๊บนั่นบ่จ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ฮึบฮึบฮึบ
มาลูก
ฮึบฮึบโอ้
เออเออ
โอ
โอ้
เออ้
เก่งเลย
เออย่างจะฮอดเลยจอยเฮินเก่ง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 
โดยลูกเก่งเก่งเก่ง
ตบมือตบมือตบมือ ฮะเพิ่นไงแถวนะเพิ่นกะ
เอาไปไว้ของเก่าไว้ไว้ของเก่าไว้ลูกมาแซ่เอาไปไว้ลูกไว้
โอ้ก็ตบมือให้หมู่เพิ่นก็ได้
ไม่อยู่มาที่ไหน
ชาติ
ไอ้ของตะปูนะ
ปึ๊บเขียนบ่เตี้ยมันปึ๊บมาเนาะน่ะ
โอ้ย วาดรูป
เขียนตามนั่นชื่อ
อืมวาดให้มันงามแน่ระบายสีนะมันบ่เป็นมาเป็นเมื่อพี่ช่างระบายสีนะ จะเป็นนี่ช่าง
เป็นคือบิวแล้ว
กระตุ้งกระติ้งอยู่ซั่นติ
ความเหยียบเอื้อยใช่ไหม
<laughs> ลูกแนวมันเงินจับมันน่ะ ไว้เงินจับเลย
โอ้ป้าป้าป้าไปเอานมป้านมป้าป้าไปไป
ไปไปพาไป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 
ไปไปไปเอานมไม่จ้าไปไป
เอาแน่อ่ะสิปุดปุดปุดแล้ว
อืม
ไม่ได้อยู่เลยกะถ้ามันสิไปใช้เฮาไล่คุบเอานี่บ่ได้ได้นี่ก็ได้
เอาว่าขนมนะว่า
กิ่งไปแล้วล่ะ
จะไปบีของเพื่อน
นั่นก็ได้นะจ้ะ
อืม วีผมเบื่ออย่างกะห่วยติคักกว่าหยังไงติ
อย่าอมลูกล่ะ
ตาย่อยบนมือได้เลย
อืม นี่ก็อีจังได๋ก็อีเนาะยังแม่น
เอาใส่ลูกใส่ใส่
ยังแม่นเอาเพิ่นแล้ว
เตี้ยเรื่องจีรามีบ่มัน
น้ำมันนี่เบิ่งทรงคือสิได้
บ่ลำจังได้อันคาปากจูรูอยู่นั่นก็ได้
นอนแน่จักบ่วิวอย่างนอนเว้นแน่จักว่าไร
บ่แต่ก่อนก็บ่ได้เคยนั่นเว้นเทื่อก็นอนก็เห็นนั่นผู้นอนเที่ยงบ่าย
แต่ว่านอนซ่านี่ถ้านอนเว้นน่ะลมดีอันนี้
ใส่เลย
อืม
แต่มันได้ให้อะไรสั่นเลย
ทำมานอนนี่ งี่เง่ากูยัง
แต่มันมีได้ให้คือหนึ่งแต่เอาได้
ไปไปหาน้องลูกว่าไปหาน้องบ่
ให้
หาน้องเจนนี่บ่ เพิ่น
เฮ้ย
เพิ่นเชียร์แต่แต่เขาหันเลย
เอาลูกไปอย่า
มีเงาตัวเอง
ไม่ได้ตกมือไปไปตัดเลยเหมือนคนที่
เฮ้ย วาสนาตาจืดมาเล่นน้ำเอื้อยวิว
อย่ามีผมเพื่อนเอ้ยแนวมึงเลยน่ะ
เอื้อยวิวก็ร้องเพลงแต่เขามาพู
ว่ามาวีให้นี่
มาเบียร์เช้าเงินมีไว้